ฟ้าเนี่ยเหรอ
ครับผม
ล่างบอดเตือน
นี่เอาไว้ตรงเสาเลยก็ได้นะ ใส่ลูกใส่ลูกแข่งกัน
ไม่มีวัดนะครับ มีต้นโพแล้วแต่ไม่มีวัดเลย
ต่อเลย
ไม่มีวัดเลยปักหมดได้เลยนะ
มาซื้อเครื่องบินครับ เอาอีกพอดีน้องเดียวเหรอ
เห็นมีป้าย
วัดตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้
ก็ไม่แน่ใจเอ๊ะมันใช่เปล่าก็เลยนี่ข้ามมาสะพานไปถามไม่เลยมา
เหรอ
ฟ้าหมั่งน้ำมันมั่ง
เปล่าเขาเขาเรียกกันตลอดป่ะ
ตลอด
เขาเรียกกันตลอดใช่ไหม
เย็นมีตลอด
ไม่ที่เขาดีเนี่ยโอ้โหกว้างดี
ชอบเลย
ฮะ
จะเป็นขี้หมาเลยล่ะ
มันยุ่งไม่เกี่ยวกับใครเลย
งานอะไรแล้ว เออมาก็ได้มา
เอาไว้พักผ่อนยามแก่
นี่